โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้น <laughs> สุ่มเลยแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เป็นอันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผมเป็น Brave Frontier EP ที่ 5.5 นะครับผม เอ้ย ก็คงไม่มีทางเลือกอื่นใด อ่ะ ขอสุ่มเลยแล้วกันนะฮะ Brave Frontier ผมไม่ขอสุ่มจริงๆครับ บอกตามตรงมันเหี้ยมากฮะ ลุง อ๋อ ชาร่า ชาร่าไหมชาร่าไหม เอ้ยเดี๋ยวผมมียังว่ามาฮารู ไม่ชัวร์ว่ามีหรือยังวะแต่เก็บไว้หน่อยก็ดีใช้ หลอดไม่มีปัญหา นะบานแรกก็ทำให้ชื่นใจแล้วเรามาดูบานที่สองกันบ้างดีกว่า บานที่สองของอย่างนี้นะลูก ลุง โอ้ย อะไรดีวะ ฟินิกซ์ ฟินิกซ์เพิ่งไป7ดาวครับ อ๋อวิวผมก็ยังไม่มี ไทย การเดียน โอเคสองบาน อ่ะแถมบานนี้ให้อีกบานหนึ่งแล้วกันนะสาม ซัมมอน ลุงไม่ลุงด้วย ผมยังไม่มีใครวะโลแกนเอ้ยไม่เอาโลแกนก็ได้โลแกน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  ผมไม่แล้ว ไทย การเดียน โอเค เนี่ยฮะ โอ้ยกระตุกกระตุก แถมให้นะฮะ เนี่ยมีแล้วเนี่ยสองตัวด้วย โอเคครับยังไงก็ได้มาฮารูมาตัวหนึ่ง ถือว่าค่อนข้างที่จะได้ทุน นิดหน่อยนะฮะ อยากได้ชาร่าจริงๆนะผมพูดตามตรงเลยแต่ว่ามันไม่ได้แต่ว่ามันไม่ให้ผมโชคชะตามาเล่นตลกกับผมงี้ โอเคครับไปแล้วครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม EP 6 บ๊ายบายครับ